ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับผมใน Game Nani กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมเฮ้ยเชี่ยไม่ใช่เกมนี่เราอยู่กันในอัปเดตนะผมอัปเดต Blox Fruits นะครับผมนะเป็นตัวอย่างอัปเดตที่ สิบเจ็ด part สอง สามนะครับผมนะแล้วก็อยู่กับน้องเลิฟนะครับผมนะก็น้องเลิฟเขาจะมาช่วยไกด์หรือว่าช่วยกันดูนะว่า อัปเดตนี้เนี่ยมันจะมีอะไรมาบ้าง แล้วก็ในตัวอย่างอัปเดต trailer เนี่ยว่ามันจะมีอะไรมาหรือเปล่านะครับผมนะก็นี่แล้วก็เอาคลิปมาแล้วนะผมสองคลิปนะผม part หนึ่งแล้วก็ part สาม part หนึ่งเออ part สอง part สามนะผมนะนี่เราก็จะมาแกะตัวอย่างกันทีละนิดทีละนิดกันไปเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับในสี่นาทีนี้นะครับผมนะก็โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมนะเราก็จะทำการ ดูคลิปกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันทีละนิดทีละนิดแล้วก็แกะกันไปนะครับผมนะใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากผมหรือแตกต่างจากพวกเราเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวเราจะเปิดแล้วกันเดี๋ยวผมจะปิดเสียงนะผมจะปิดเสียงในไม่งั้นลิขสิทธิ์เด็กนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคน้องเลิฟมาเรามาดูพร้อมกันนะครับนะดูรอบเดียวก่อน part สองนะครับผมโอเคหนึ่ง สองสามไปดูเลยนะครับผมนี่ฮะ Blox Fruits อัปเดตนะครับ โอ้โหอันนี้คืออะไรเนี่ยเกาะใหม่เหรอไม่อย่างอย่างอย่างไอ้เหี้ยนี่มัน
โอ เคเหมือนเดิมพี่
เกาะเค้กเหมือนเดิมนะโอ้โฆษณาไปเลย โอ้ชิบหายละกล้าบากละ โอ้ อันนี้ก็เกาะเดิมๆ part สองเป็นปกติเอา part สองคือผล
อันนี้
Phoenix ใช่ป่ะมันก็อัปเดตไปแล้วนี่ใช่ไหม
อัปเดตไปแล้ว
อัปเดตไปแล้วนะอันนี้ก็คือผล Phoenix ตื่นนะครับรอบนั้นโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะฮะมีมี spoil หรือหรือพวกท่าอะไรใหม่ๆไหม ไม่แน่นอนนะมาดู part สามกันดีกว่านะครับดูตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผมโอเคฉากแรกนะครับผมมาเรามาแกะสลักฉากแรกกันดีกว่าฉากแรกเนี่ยเออมันยังไม่นี่ดูปกติ ปกติไปก่อนไป นี่คือดูปกตินะฮะโอ้โห นี่เยสบอสไอ้นี่บอสใหม่แน่นอน บอสบอสอะไรนะบอสเคนอันนั้น
เก่าคาตาเอ้ย
บอสเรียวมะ ใช่ปะ
คาตา
อันนี้เกาะเกาะเอ่ออ๋อฮัลฮัลฮาโลวีนเยสดาบใหม่ดาบคู่ เยสดาบมังกรจะทำเหมือนในฉากอนิเมะหรือเปล่า นี่ แล้วก็อะไรเนี่ยว้าวเยอะๆได้หมดเลยดุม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 
เป็นการรีเวิร์สหมัดแต่ละหมัดวีแรกพี่
อืม อ๋อวีแรกเลย ดูดูไว้อันนี้ดูไวๆไปก่อน
เป็นผลผลแต่ละผล
คนหนาเหมือนเมื่อกี้ ก็ผมโมจิวะ เช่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  บินบินบินทลาทลาเล่นลมบินลมเย็ดไปนี่อะไรเนี่ย ว้าว
เวเคนอันนี้คือการเวเคน
อ๋ออันนี้คือ remodel นะอ๋อเวกผลตื่นเหมือนเดิมโมจิตื่นนะฮะสันตื่นเหรอ
ใช่
สันตื่นแล้วนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนสกิล
อ๋อ พุทรีเวิร์สเนี่ย เย็ดเย็ดพุ่งพุ่งพุ่ง สปริงเอสสปริง โอ้สปริงอย่างโหด เฮ้ยบอสเฮียแล้วนะผล dark เหรอ
อันนี้หนวดดำก็ปรับใหม่ใช่ทำให้สวยขึ้นเลย เท่ด้วย
แต่มันต้องมันต้องไม่ rework ใช่ไหม <laughs> ไอ้ท่าจับอ่ะเอ้ยเหี้ยเท่ เหี้ยยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเลย โอ้โห โอ้ลาวา แมกมาเลยโอ้โหผมบอกเลยเอฟเฟกต์แม่งเริ่มเหมือนแกนพีชเข้าทุกวันทุกวันละ ผลไฟ ซัมเบ้มาก
ไฟเท่นะ
เออผลไฟแม่งเอฟเฟกต์กำลังการตาสัตว์อ่ะ เหี้ย อันนี้อะไรเนี่ย น้ำเหรอน้ำแข็งอะน้ำแข็งเฮ้ยโอ้โห
แข็ง
ไอ้เหี้ย ulti ไอ้สัตว์ขยันจัด นี่ โอ้ดาบว้าวว้า
ที่เป็นผลบลูคพี่ผลบลูคเขียว
โอ้รู้ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะอุ้ยผลใหม่
ๆผลเสือดาว
เสือดาวประทับรวนพีชนะฮะเยส ลูฟี่ลูฟี่ แข่งกันเนี่ยหมัดโซรู เกียร์เกียร์สองมันอะอุ้ยดูดิหมัดลูฟี่อย่างตึง โอ้ เฮ้ยมันมันมันเริ่มเอฟเฟกต์มันเริ่มเวอร์นะไอ้แค่เอฟเฟกต์มันเริ่มเหมือนแกนพีชอะบางทีอะรู้สึก <laughs> ไม่ใช่เหมือนแกนพีชดิเหมือนไอจีไอไอคิงสังกะสีอะ นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โห เฮียแล้วเนี่ย
ขึ้นนี่ไงหมัดซุปวีสองพี่
อ๋อมาซูวีสองอ๋อเยส อุ้ยอะ เฮ้ยโป่ง
สกิลกว้างมากอ่ะ
อืม เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
มีดาบคู่ดาบคู่ โอ้
เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ผลบรูค
คนรู้โอ้ยเรือ
บรูคไม่ใช่ดาบของบรูค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรสวยอนามอะ
ไอ้เหี้ยมีเอฟเฟกต์แล้วก็เรือเอสก็มีเอฟเฟกต์ไฟนะโหสุดยอด เฮ้ยเลี้ยวเยสซีเกน เอ่อ
แต่มันจะมีวันอาทิตย์ที่จะมี trailer มาอีก
วันอาทิตย์หน้าวันอาทิตย์นี้ใช่ไหม
อาทิตย์นี้
ฉากแรกเปิดก่อนตรงนี้เนี่ย UPDATE สิบเจ็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไอ้ที่มันเป็นประตูที่บิ๊กมัมที่บิ๊กมัมอยู่มันจะเปิดใช่ไหมที่เกาะบิ๊กมัมอะ เกาะเกาะเกาะคาตากุริอะมันจะเกิดเปิดใช่ไหมประตูเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นนะห้องเนี้ย คิดว่าไงอะเราเออห้องเนี้ยที่ห้องมันโดนล็อกเอาไว้ไงใครเห็นไหม ที่ที่ฟาร์มเกาะสุดท้ายอ่ะแล้วมันจะมีห้องล็อกเอาไว้อยู่อ่ะเออ
จะมีห้องลับอยู่
เออใช่นี่นี่ห้องลับเปิดแน่นอนอ่านี่บอสใหม่ บอสใหม่
เกี่ยวกับดาบคู่อะน่าจะแบบ spoil มา
อืม ก็คือเหมือนฆ่าบอสเนี่ยจะ drop ดาบคู่หรือว่าฆ่าบอสนี้เพื่อเป็นอะไรก็ได้นะฮะเหมือนกับบอสแอดมินไงเห็นไหมแบบฆ่าบอสแอดมินเพื่อได้หมวกอะไรเงี้ยเออของมันอีกอ่านี่นี่คือบอสใหม่นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คืออะไร นี่ไม่มีอะไรมากนะฮะแอดคอกปกติ
แฮนคอก
โอ้ยอันนี้เอาแล้วหยิบแล้วเฮ้ยนี่ไงมันเหมือนกับบอกปะ
นี่คือเหมือนมันบอกว่า part หนึ่งอะแบบแบบเกี่ยวกับดาบเกี่ยวกับ
อืม
part หนึ่งอะ
เออแล้วเกาะ
จะมา
part หนึ่ง
ใหม่ใน part สามอันนี้ part สอง
อ่า นี่ไงน้องชัดเจนมากครับสองดาบนะฮะเป็น สองดาบที่โอเด้งใช้แน่นอนเลยนะฮะโอเด้งใช้สองดาบนี้นะเนี่ยนะมันจะมีฝากฉากแบบฟันไคโดไง ที่เฉียงคานชีมากเลยครับฟิงฟิงฟิงแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยอิเล็กโตร วี หนึ่งใช่ปะ
เล็กโต วี หนึ่ง
เอออิเล็กโตรวี
ให้มันสวยมาก
หนึ่งอ่ะ อืม
จะชัดสุดคือตอนมันช็อตอะพี่เนี่ย
เนี่ยเฮีย damage สามร้อยแรงจัด พุ่งแล้วก็เฮ้ยดูดิ
เนี่ยตอนเนี้ยจะชัดสุดเลยมันจะเป็นปีแรกทำให้แม่งสวยทำให้แบบผู้เล่นใหม่ๆแบบสนใจไงแบบ
อืม แบบอยากเล่นนะอยาก <laughs> อยากอยากเป็นคนผู้เล่นเพิ่มขึ้น นี่ท่าพุ่งไง บงบงบงอันนี้อะไรเนี่ยผลบอมเหรอ ผลบอมปะ เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ อันนี้อะไรระเบิดอ่ะ
เหมือนเป็นหมัดหมัดอะไรสักหมัดหนึ่งอะถ้ามันอยู่ใน
อ๋อ เออรู้ว่าหมายนั้นเปล่าหมัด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 ของรากอนอ่ะหมัดหมัดรากอนไงรากอนวีหนึ่งอ่ะ
เออน่าจะใช่นะ
เออใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตุ่มระเบิดไงเห็นท่าระเบิดเนี่ยชัดเจนเลย
เออใช่
อืม ส่วนนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยผลน้ำเหรอ มันคืออะไรวะ ผลโมจิเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้
นี่เป็น reverse พุทนะแป๊บนึง
เออ มันเขียนว่าอะไรหน้านี้ก่อนหน้านี้มันเขียนว่าอะไรดูดิ เนี่ยหลังจากเนี้ย
อะไรสักอย่างอะพี่ต้องหยุดให้ทันอ่ะเอฟ
เนี่ย เออมันบอกว่าอะไรวะเดี๋ยวไปภาษาไทยไปหนึ่ง เนื้อเรื่อง เขาบอกว่าเนื้อเรื่อง
เรื่อง
เนื้อเรื่องอะไรอ่ะ หรือว่ามันแปลผิดวะ นั่นแหละก็แบบผลมันมันต้องเป็นอะไรวะอาวุธเหรอไม่น่าจะใช่อาวุธหรอกมั้ง เนี่ยมันจะมีหนามออกมาที่พื้นอันนี้ก็เดากันไปนะไม่รู้อะไรใครเดาได้ก็บอกนะฮะ
ใช่เนื้อเรื่องถ้าเนื้อเรื่องมันต้องเป็น story ไม่ใช่ฮะ
อืม story น่าจะแปลแปลผิดอีกแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ได้เป็นผล spin ใช่ป่ะผล spin โอ้โห damage เจ็ดสิบห้าอนาถมากนะฮะ
มันอาจจะแบบทำให้สวยขึ้นก็ได้อะ
ไปดูที่มือดิเห็นไหมเห็นที่มือปะ มือเหมือนมีอะไรแหลมๆอะ รู้ว่าเมื่อกี้คือผล spin หรือเปล่าอ่านี่โมจิใช่ป่ะผลโมจิใช่ไหม เฮ้ยหรือว่าไอ้ท่าหมัดเมื่อกี้คือผลโมจิวะน้องเลิฟแค่แค่มันไม่ได้บอกว่ารีเวกไงเออ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้อะไรอะผลผลผลช็อปใช่ไหมเมื่อกี้ ยืดเข้าไปแล้วก็ตบตูดหนึ่งทีนะอันนี้คือท่า ulti ช็อปโอ้โหมันเดินได้ด้วย เหี้ยเอาแล้ว ulti ช็อปมา
ที่มีต่อยรัวๆด้วย
เออมีต่อยรัวๆแล้วก็มีหมุน
นั่นเป็นผลสปินนะตอนมันบิน
เอาแล้วไอ้ไอ้นี่งงคืออะไรอะทำไมฉาบทำไมภาพเป็นอย่างเงี้ย คือมันเป็นฉาบบอสเกิดเหรอ
อาจจะเป็นแบบตอนเราอาจทำดาบก็ได้ไงแล้วแบบเข้าไปรับดาบอ่ะอาจจะเป็นเอฟเฟกต์แบบนั้นไงตอนเรากำลังได้ดาบอ่ะเท่มาก
เออ อืม ดูดิ เท่มากทุกคนแบบ
เหมือนตอนเรากำลังได้ดาบอ่ะ
เออ
Awaken
Awakening นะฮะโอ้มาแล้วท่าอะไรบ้างเนี่ยผลอะไร โมจินะฮะบงบงจับ ไอ้เหี้ยจับมัดแต่ไม่มีท่าจับ ulti เออต่อยรัวๆมีไหม อันนี้ผลสั่น rework ท่านะเห็นไหมมันจะกระเด็นด้วยนะครับผม ulti มันจะไม่ stun แล้วเหรอ stun พื้นนะจะโดนพื้น อันนี้พุ่งเข้าไปเป็นผลเป็นผลสปริงนะฮะ บุ้มบัมบุ้มวิ่งบุ้งบังบุ้งบังบุ้งบุ้ง แล้วก็ผล dark นะฮะชัดเจนแน่นอนว่าผล dark remodel นะฮะ re แบบ re ทุกอย่าง re ทำให้สวยขึ้นนานๆแต่ถ้าอุ้ยมันสวยมันเหมือนเป็นช่างหนังได้เลยอ่ะไอ้เหี้ยถ้าถ้าเท่ๆอ่ะ
ดิสวยมาก
อืม
ชอบ ตอนปาบอลนะ
อันนี้ผลลาวาเอ้ยเชี่ยท่าลาวาเปลี่ยนใหม่ปะ
ไม่
นี่นี่พุ่ง ไอ้ท่าที่มันพุ่งเหมือนเหมือนแกนพีชเลย เฮ้ยนี่ผลอะไรเนี่ย ผล diamond เหรอ
ผลบรูคอะ
อ๋อผล blue
คิวคิวเขียวอะ
อันนี้ผลไฟร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่าแม่งอลังการชิบหาย
อ๋อเขียวเขียวน่าจะเป็นของเอสมั้งหิ่งห้อยไงหิ่งห้อยอัคคี
อ๋อหิ่งห้อยเพลิงอุ้ยเชี่ยมีท่าเอสด้วยว้าวท่าหิ่งห้อยเพลิงมาแล้ว เฮ้ยนี่ผลอะไรเนี่ยผลน้ำแข็งใช่ปะเดี๋ยวเนี่ยผลน้ำแข็ง เฮ้ยเหี้ยมันเฮ้ยท่ามัน
เหมือนมันเหมือนมีลมอะน้ำแข็งอะเปลี่ยนเป็นลมแบบ
เออ ใช่ไหมมันมันมีท่าแบบพายุอ่ะพี่ว่าน่าจะเปลี่ยนไอ้ท่ายิงรัวๆเปล่าวะไอ้ท่ายิงรัวๆมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเหี้ยนำคาญที่หมายท่านั้นไม่ได้ใช้เลย นี่ ulti อย่างใหญ่ ulti นี่ใหญ่แบบนี้พี่ว่าแม่งถ้าไม่เปิดเคนมองไม่เห็นนะเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วล็อกไกลอ่ะ นี่ท่าดาบฟิง พี่ว่า spoil ท่าดาบมาดาบมันเป็นท่าแบบฟันผ่านอยู่แล้วนะมันท่าท่าทุกท่าเลยดาบทุกดาบต้องฟันผ่านอยู่แล้ว และนี่ผลบลูกนะฮะ แล้วก็อันนี้คือเกียร์สองกับกับผลใหม่ใช่ผลผล ก็ผลในนั้นผล ผลเสือดาวครับผม
กดยางยาง วี เอส
อืมยาเวสเสือดาว เสือดาวนี่ผลใหม่แน่นอน ไม่รู้ระดับอะไรนะดูทรงไม่น่าจะแพงหรอกมั้ง แต่ถ้ามันอลังการจัดอะดูดิ โอ้ลูฟี่ปล่อยหมัดไปครับโดนแอดมินโบงบินขึ้น โอ้เสือดาวโอ้ถ้าถ้ามันอลังการอะไอ้เหี้ย มันเริ่มเป็นเกมแบบ
ที่ต่อย
Fighting Simulator
smooth ขึ้นนะเนี่ย
อืม
smooth ขึ้นมาก
smooth แล้วก็เอฟเฟกต์อะไรก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่ดูดีท่าแม่งท่าต่อยต่อยอากาศอะ บงบ้างบงบ้างสู้กันอยู่สองตัวแล้วก็ เชี่ยเชี่ย
เนี่ยต่อยปะทะกัน นี่ก็อดฮิวแมน
นี่ ก็ทิวแมนมาครับ
นี่ผมว่าน่าจะเป็น skill Z นะดูเดี๋ยวมันพุ่งไปแล้วมันก็จะต่อยไวกว่าเดิมอีกอะเดี๋ยวเนี่ย
เออ นี่นี่เนี่ยเออใช่ไหมเนี่ยเนี่ยทีละห้าสิบเออครับหมัดเต็มห้าสิบห้า
ไว
แบบต่อยเปี้ยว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 แล้วก็ท่านี้ ท่าต่อยเสร็จใช่ไหมอันนี้ท่าระเบิดท่าซีใช่ปะ
กิว X นั่นผมว่า X อะตอนมันระเบิด
เฮ้ยนี่มันยิงอะไรออกไปอ่ะ
มันระเบิดกว้างมากอะดูดิเห็นไหมโคตรกว้าง
เออระเบิดอยู่เฮ้ยนี่ท่าเนี้ยโบงอย่างเงี้ยมันกระเด็นอ่ะไอ้นั้นท่าซีใช่ไหมท่าซีแบบเข้าไปผลักอ่ะเออ
ทาสี
ก็
ดูโอนะ
เอาง่ายๆคือพี่ว่านะไอ้นั้นอ่ะ ไอ้ซูเปอร์แมนมันไม่ค่อยไอ้พวกท่ามันก็เหมือนเดิมแค่มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์แล้วก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นใช่ไหมดูตรงอ่ะ เหมือน remodel นั่นแหละ
จะ combo ดีขึ้นด้วย
อืม นี่นะฮะตัวอะไรเนี่ย โอ้ยเฮียอะไรไม่วิญญาณนะพี่วิญญาณเหรอ
โซดูดิ
ผลวิญญาณเก็บไว้นะฮะอัปเดตหน้าได้เล่นแน่นอนแล้วก็จบนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับผมนะก็ใครที่ดูมาถึงจนจบก็ขอบคุณด้วยนะครับก็เนี่ยข้อมูลดีๆครับผมนะก็ ผมว่าคนที่ดูมาคนที่เล่นก็น่าจะรู้หมดแล้วว่าผลอะไรอะไรยังไงเนาะใช่ปะคนมันติดอ่ะมันติ่งอะนะเออก็
นี่ ใช่
เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะมาดูกันอีกทีนะครับแต่ว่าคลิปจะไม่ได้ลงวันอาทิตย์นะอาจจะลงวันอื่นแทนอาจจะไม่ใช่วันเสาร์ก็ได้แต่อาจจะก่อนวันเสาร์ไงเพราะคลิปอาจจะสั้นๆนะครับผมนะก็
โอเคนะผมนะก็อัปเดตวันที่เท่าไหร่เนี่ยถ้ามีคนถามก็ผมไม่รู้จริงๆน้องเลิฟก็ไม่รู้หรอกไม่มีใครรู้นะ
รอมันเปิดเขาดาวมันน่าจะมีเว็บให้อยู่
อืมจริงๆถ้าเปิดเข้าดาวปุ๊บอ่ะพี่พูดก่อนเปิดเข้าดาวปุ๊บพี่จะกินผลพระแล้วก็จะไปช่วยทุกคนลงดันนะลงดันเก็บ fragment อ่ะแต่ตอนนี้ผมว่า fragment น่าจะมีเป็นแสนแล้วแหละแต่ละคนนะฮะฟาร์มกันเดี๋ยวพี่ก็ฟาร์มเหมือนของตัวเองแหละกินผลพระปุ๊บพอลาผลโมจิมาพี่ก็จะกินผลโมจิในร่างพระแล้วก็จะลงดันลงดันอย่างนั้นจนกว่าจะได้เต็มนะโอเคก็สรุปอัปเดต มีผลผลเดียวที่ awake remodel remodel ท่า remodel skill มี God Human มีเอ่อคาตานะดาบใหม่ดาบคู่ดาบใหม่แล้วก็บอสใหม่ใช่ประมาณนี้ที่รู้ๆนะฮะแล้วก็ผลก็คือ remodel เยอะแยะเลยนะ ใช่ก็เดี๋ยวรออัปเดตพร้อมกันเราจะมาอยู่พร้อมกันผมจะ live stream นะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งไม่ก็อาจจะไวกว่านั้นถ้ามันว่างๆนะครับก็ขอให้ในเดือนต่อไปได้ไหมแบบอัปเดตกันยาไอ้ฝึกงานเสร็จวันนี้ได้เล่นยาวๆเลยนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องเลิฟด้วยนะผมนะที่น้องเลิฟเขาเข้ามาช่วยในการอธิบายหลายๆอย่างบางทีพี่ก็ไม่รู้นะก็ให้น้องเลิฟแกบอกไปนะฮะก็ขอบคุณน้องเลิฟด้วยนะครับผมนะก็
ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมนะ บ๊ายบายน้องเลิฟบ๊ายบายดิ <laughs> เศร้าอ่ะ
I'm thinking about you. Do you remember last year? Last year?